ปกติแล้วเราจะใช้คำว่าสุดยอดก็คือเหมือนเป็นการชมเนาะ
ครับ
สุดยอดหมายถึงแบบที่สุดเลยมันถึงสุดยอดแบบนั้นแต่ข่าวนี้จะใช้คำว่าสุดยอดแต่มันไม่ได้เป็นในทางที่ชมเชยนะคุณผู้ชมคลั่งแบบสุดยอดจริงๆเพราะเขานั่นปีนขึ้นไปบนสุดยอดมะพร้าวเลยอะค่ะ แล้วคลั่งที่ว่านี้คือแก้ผ้าหมดปีนขึ้นไปนี่อยู่บนยอดมะพร้าวนั่นๆเออสุดยอดไหมล่ะ
อืม อ๋อ นี่ฝนตกใช่ไหม
ฝนตกพรำๆไปด้วยนะคะเออท่ามกลางสายฝนแบบนี้ต้องมามองอะไรแบบนี้
อา อ๋อ
เพราะว่าเขาแก้ผ้าหมดเลยค่ะเขาเปลือยนะทีมงานเบลอเอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม
อ๋อ
และทางผู้ใหญ่บ้านทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทางกู้ชีพกู้ภัยอะไรมาเนี่ยเขาก็เงยหน้าขึ้นไปมองสิ่งที่ทำได้คือต้องตะโกนไปก่อนว่าลงมาเถอะค่อยๆลงมาเถอะนะเออใจเย็นๆค่อยๆคุยกันเออในฝนมันก็ตกเนี่ยอุ้ยไม่หนาวเหรอก็พยายามจะแบบให้เขาสงบสติอารมณ์นะคะแล้วก็ลงมาเองนะ
ครับ
นี่ ชายคนนี้อายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะติดยาเสพติดอย่างหนักค่ะแล้วก็มีอาการป่วยทางจิตด้วยเสพยาทุกวันหลอนทุกวันหลายเดือนก่อนลูกเมียที่อยู่ด้วยก็ทนไม่ไหวหนีออกจากบ้านไปไม่เอาไม่อยู่แล้วก็เลยทำให้ชายคนนี้อยู่กับแม่เพียงสองคนแต่ก็อาละวาดไม่เว้นวันอีกอะค่ะ จนกระทั่งนี่คลั่งอย่างหนักไปปีนอยู่บนยอดมะพร้าวต้นมะพร้าวนี่นะจนแม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามาช่วยหน่อยเถอะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะหนักกว่านี้นะนอกจากเขาจะทำร้ายตัวเองจะทำร้ายแม่จะทำร้ายผู้อื่นด้วยประสานไปยังฝ่ายปกครองเข้าจับกลุ่มและท้ายที่สุดเขาคลั่งแก้ผ้าล่อนจอนปีนขึ้นไปอยู่บนยอดมะพร้าวอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อืม
เอาละยังไงต่อคุมตัวลงมาได้แล้วก็ต้องพาไปรักษาอาการทางจิตนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะ เอามากลับมาจากนั่นแหละค่ะจากสวนมะพร้าวแล้วก็มาทั้งไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอย่างนั้นเลยนะคะ
อืม อา ก็เอามาหา หาใส่ในบ้านเอา
เอามาหาใส่ในบ้านเอาค่ะเขา
อา มาไงก็ไปอย่างงั้น
ไปถูกต้องค่ะ
เออ ครับ
แต่เดี๋ยวต่อไปบำบัดต้องใส่เสื้อผ้าก่อนนะนี่เป็นไงคะสุดยอดไหมคะ
ครับ สุดยอดจริงๆ
ขึ้นไปสุดยอดเลย
อืม ไม่มีสูงกว่านี้แล้ว
<laughs>
เออ นี่แหละครับ